พี่น้องจ้า เบิ่งเบิ่ง ไก่น่องละยี่สิบบาทพี่น้อง
อะไรอ่ะ
น่องหนึ่งเด้อนี่พี่น้อง
อ้าวไงหนูอยากกินคดีด้วย
น่องไก่ อืม ตะกี้อั่น
มันแซ่บแซ่บอ่ะ
ตั้งแต่สมัยข่อยขายเนาะ
อืม
น่องละสิบบาท
น้ำ
เดี๋ยวนี้ฮอดยี่สิบแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อห้าบาทก็โอเคอยู่ซ้ำเก่าอยู่ <laughs> แต่ผู้กินคำปมก็สิสามคำเท่านั้นพี่น้อง
เนื้อขนาด
ป้อนข้าวหลาน ได้เวลาป้อนข้าวหลานแล้วพี่น้อง อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ยาห่อน ยาห่อนแห้งพี่น้องเอ้ย อาบน้ำสามเที่ยแล้วคอย เจ้าว่า เทื่อที่สี่คงสิเป็นข้าวนอน ข่อยฮ้อนข่อยอยู่บ่ได้ เดี๋ยวก่อนนะคะพี่เมย์
ย่า
ครับผม
หนูจะกินข้าวอ่ะ
จะเล่นเกมที่มันได้ Robux จริง
หืม เอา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 มามาจะได้แข็งแรง เดี๋ยวไปเดี๋ยวเปิดเทอมแล้ว อืม
ก็ให้หนูกินข้าว
เกมที่มันง่ายๆแล้วมี
อืม
Robux
พี่เมย์กิมด้วยใช่ไหมคะ
ก็หนู
ใช่แก
ทำไมพี่เมย์ต้องนอนกิน พี่เมย์ทำไมไม่นั่ง ป้อนทั้งสี่ซุมือล่ะพี่น้อง คันบ่นั่นการเพิ่นก็สิกินซ่า งาก็เลยเหี่ยวป้อนเอา
เล่นเกมโต๊ะเก้าอี้หนึ่งร้อย
อ่ะเอาแม่แม่
อื
เออ
ม
<laughs> ปสองแล้วได้พี่น้องได้ป้อนเขา <laughs> ปสองแล้วยังได้ป้อนเขาอยู่จ้า พี่เฟียครับ กลืนหรือยัง อืม
ตัง
ยังเอารีบกลืนเลย
แล้ว
อ้าวกลืนแล้วแมมแมมแล้ว จะได้เก่งๆได้ได้นะแมน อ้าว
บอยโลก
โอ้อ่ะมา อนุญาตให้พี่เมย์ก่อน อืม พี่เมย์เอากรอบๆด้วยไหม
บุ๊คเฮเว่นแปลกๆ
แต่เด็กหน่อยเนี่ยก็กินมือละยี่สิบห้าบาทคาบละยี่สิบห้าบาท สองคนก็ห้าสิบ <laughs> สามคาบละพี่น้อง เป็นเท่าใด ตั้งมือเขาก็บ่กินได้เขาเขากินมาม่า สปาเกตตี้อยู่ไอ้อีหยังก็เอิ้นน้ำเขาบ่เป็น เออสั่งเซเว่นให้รถมาส่งอ่ะเอาลูกอ่ะ เด็กน้อยสมัยนี้เนี่ยจะเป็นท่านสมัยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ข่อยว่าวะ ถ้าข่อยก็สั่งกินบ่เป็นดอกแต่เขาสั่งกินเอา เท่านี้ล่ะพี่น้องป้อนข้าวหลานก่อน จังมาพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ